สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามชีบูมนะครับวันนี้เจอกับผมในศึกวันลุมพินีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีวันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์มาค้นหามาสืบบทเรียนสมาชิกฟังกันเช่นเคยวันนี้ใครต้องการฟังรายเสียงแอดมาได้เลยที่ เอ็ม เอส ที สองสอง ครบเครื่องเรื่องกีฬามวยไทยนะครับวันนี้มวยรักมวยชอบในศึกวันลุมพินีคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการชกกันระหว่างเจ้าเสกสรรแฟร์แท็ก ต่อยกับทางด้านเจ้าดอนคิงนะครับโยธารักษ์มวยไทยเสกสรรแฟร์เทคเนี่ยนักชกจากจังหวัดอุดรนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเทศบาลเขาบางแกกนะครับอายุ ยี่สิบสาม สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนน้ำเงินนี่ดอนคิงนะครับหมอเบสกัมมาลาหรือเจ้าดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยเด็กจากจังหวัดระนองอายุ ยี่สิบสาม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชกมาร้อยกว่าไฟนะครับประเภทมวยเข่าในชื่อชั้นเบอร์มวยการผ่านมวยดีไอแดงนี่ไฟล่าสุดนะครับก็ชนะอาร์มิซามาร์ตมานะครับส่วนดอนคิงก็ไฟล่าสุดชนะปานเพชรศิษย์สั่งปราบมาคู่นี้นะครับยาวๆนะครับชื่อชั้นเบอร์มวยการผ่านมวยดีกว่าเสียเปรียบเรื่องหน้าเสือนิดหน่อยนะครับวันนี้ความเป็นมวยขี่เยอะชอบมากๆชอบไปทางด้านเจ้าดอนคิงหมอเบสกัมมาลาหรือเจ้าดอนคิงนะครับโยธารักมวยไทยส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่นะครับผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้ากัสซัมมูราดอาเมียซานอฟนะครับต่อยกับลูคัสกาเบรียลกัสซัมมูราดเนี่ยเป็นนักชกจากรัสเซียนะครับอายุ ยี่สิบแปด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ส่วนน้ำเงินเนี่ยลูคัสกาเบรียลเป็นนักชกจากประเทศบราซิลนะครับอายุ ยี่สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับคู่นี้ชื่อชั้นนะครับเก๋าเกมเบอร์มวยร่างกายลูกหนักลูกแรงเนี่ยทางด้านเจ้าลูคัสเนี่ยเป็นรองเยอะนะครับวันนี้ชอบมากๆซื้อกันที่เวทน้ำหนักด้วยชอบกันที่กัสซัมมูราดอาเมียซานอฟนะครับส่วนมวยรักมวยชอบปิดท้ายวันนี้ผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้าแปะยิ้มสอบุญมิลิตนะต่อยกับทางด้านเจ้าอภิเดชเฟียสปทุมแปะยิ้มสอบุญมิลิตนะครับนักชกจากนครศรีนะครับซ้อมสอบุญมิลิตหรือเจ้าแปะยิ้มพอเยี่ยมแสนเดิมนะครับซ้อมอยู่กับพี่ดอนนะอายุ ยี่สิบสองนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเจ็ด เป็นมวยเข่าในเหนียวครบเครื่องได้ทั้งนอกได้ทั้งในนะครับรูปร่างช่วงชกดี ส่วนน้ำเงินเนี่ยอภิเดชเฟียสปทุมนะครับนักชกจากขอนแก่นแวงน้อยเป็นมวยเข่าฝีมือนะครับเด็กจากขอนแก่นซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเฟียสปทุมน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบแปด กิโลชื่อเดิมๆหรือเจ้าอภิเดชล็อกแก้วนนทบุรีหรือเจ้าฟ้าประธานแทนเทเลคอมเดิมนะครับ ไฟล่าสุดเนี่ยทางด้านอภิเดชก็ชนะน็อกเจ้าบุญชูสอบุญมีฤทธิ์มาส่วนไปยิ้มเนี่ยไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนยอดศิลาชห้าพยักมานะครับคู่นี้นะครับชอบมากๆนะครับเล่นมวยสมองมวยดีรูปร่างช่วงชกได้เปรียบน่าวัดมากๆชอบไปทางด้านเจ้าแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ